ท่านคารม
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนายคารมพลพลกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ขออนุญาตนำเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในอำเภอสุวรรณภูมิมาหารือสภาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขของประชาชนในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจำนวน2เรื่องเรื่องแรก ได้รับแจ้งจากสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล นาใหญ่คุณสมพรเศรษฐวงศ์และก็ผู้ใหญ่นนท์สังคศิลาว่าประชาชนในหมู่บ้าน ดงหัวเรือนะครับตำบลนาใหญ่นี้ไม่มีน้ำประปาใช้เลยนะครับต้องอาศัยต่อท่อมาจากบ้านป่าม่วงซึ่งอยู่ใกล้เคียงเพราะฉะนั้นก็หารือไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดงบประมาณในปี 2567 ซึ่งจะให้ท่านนายก ภูมิพัฒน์วิชัยนี่ทำเรื่องเสนอไปเพื่อให้ประชาชนได้รับ มีระบบน้ำประปาที่ครอบคลุมและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน เรื่องที่2ได้รับแจ้งจากท่านกำนันบุญเริ่มบุญสงฆ์กำนันตำบลช้างเผือกและก็ท่านนายกสันติภาพสุวรรณโทว่า ขณะนี้แม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะครับแต่อำเภอสุวรรณภูมินี่บางจุดนี่ไม่มีน้ำพอในการทำนาครับท่านประธานจึงอยากขอให้กรมชลประทานนี้จัดงบประมาณในการขุดลอกหนองจอกซึ่งมีเนื้อที่เป็นหนองสาธารณะมีเนื้อที่ถึง900ไร่ถ้ามีการขุดลอกอย่างเป็นระบบนะครับในปี 2567 ในปีงบประมาณที่จะถึงนะครับจะทำให้ประชาชนในตำบลช้างเผือก บ้านหนองทับไทยอำเภอพนมไพรซึ่งอยู่คนละเขตเลือกตั้งกับผมแต่เป็นประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงได้ประโยชน์นะครับมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคจึงขอหารือนะครับไปยังกรมชลประทานนะครับกระทรวงเกษตรเพื่อให้ เสนอทำงบประมาณเพื่อแก้ไขความเดือดร้อน จริงๆเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ประชาชนฝากมานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาสำหรับผมวันนี้ได้รับความกรุณาจากพรรคภูมิใจไทยที่ได้จัดเวลาให้2นาทีจึงขอขอบคุณท่านประธานและขอขอบคุณพรรคภูมิใจไทยด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ
ท่านต่อไปท่าน